โตโน่นิชาส่งสัญญาณรักหวานชื่นยังไม่มีวี่แววว่าจะเลิกราแม้ฝ่ายชายพัวพันสาวอื่นค่ะ ร้อนแรงไม่มีพักจริงๆนะคะสำหรับเรื่องราวของนักร้องดังโตโน่-ภาคิน คำวิไลศักดิ์กับแฟนสาวคนสวยอย่างณิชา-ณัฏฐณิชา ตังวัฒนาวานิชมีข่าวว่าฝ่ายชายเนี่ยแอบแซบกับสาวอื่นนอกใจณิชาก่อนที่ทางผู้จัดการของโตโน่นะคะจะออกมาบอกว่าคุยสาวคนหนึ่งระหว่างห่างกับณิชางานนี้ค่ะโลกออนไลน์เนี่ยก็ร้อนแรงไม่พักพากันสืบแล้วก็ขุดเรื่องราวต่างๆออกมามากมายเลยแหละค่ะขณะที่เมื่อวันก่อนนะคะเมื่อวันที่ 13 แล้วก็ 14 เมษายนที่ผ่านมาค่ะทางด้านหนุ่มโตโน่นะคะได้ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตพร้อมทั้งกล่าวขอโทษทุกคนที่ทำให้ผิดหวังหรือว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมันผิดและยังได้ขอเสียงจากแฟนๆเพลงให้คนเจ็บอย่างณิชาอีกด้วยจากนั้นก่อนจะร้องเพลงไม่รักดีค่ะโตโน่เนี่ยก็ได้พูดกับแฟนๆที่มาฟังเจ้าตัวร้องเพลงอีกครั้งว่ารักนะครับขอโทษนะครับที่มีแต่ข่าวที่ไม่ดีเลยจะรีบกลับไปง้อนะทำเอาแฟนๆเมื่อได้ยินประโยคนี้ค่ะก็พากันส่งเสียงให้และยังมีคลิปที่โตโน่นะคะร้องเพลงเล่นของสูงซึ่งเจ้าตัวเนี่ยร้องว่ารู้ว่าเหนื่อยถ้าจะไปง้อแฟนที่สูงยังไงจะขอลองดูสักทีแล้วก็บอกว่าให้กำลังใจด้วย
นครพนมครับ ผมรู้ว่าผมทำผิด ช่วยส่งเสียงดังๆให้นิชาหน่อยได้ไหม เพลงนี้เป็นเพลงของวง เป็นเพลงของคน ไม่ดีคนหนึ่ง ชื่อเพลงว่าเพิ่งรู้หัวใจตัวเองครับ ยังไหวไหม รักนะครับ ขอโทษด้วยนะครับที่มีแต่ข่าวที่ไม่ดีเลย จะรีบกลับไปง้อด้วย ต้อง รู้ว่าเหนื่อยเธอจะไปง้อแฟนที่สูงยังไงจะขอลองดู สักที ให้กำลังใจด้วย
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมหากส่องความเคลื่อนไหวของทั้งคู่ใน IG นะคะว่ายังมีการ follow กันอยู่หรือเปล่าซึ่งงานนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆค่ะเพราะว่า IG ของทั้งคู่นะคะยังไม่ได้มีการ unfollow กันอยู่ค่ะแถมทางโตโน่เองนะคะก็ยังไม่ได้ลบรูปคู่ส่วนนิชาค่ะก็ยังคงมีรูปคู่อยู่ใน IG ของเธออย่างไรก็ตามเนี่ยก็ต้องรอลุ้นว่าฝ่ายชายจะเดินหน้าง้อนิชาหรือไม่ก็ต้องติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวต่อไปค่ะงานนี้นะคะเพจดังต่างๆที่เคยเปิดประเด็นนั้นเนี่ยถึงกับโพสต์เลยว่า งานนี้อาจจะมีหอนกันแล้วล่ะค่ะ ดังเช่นเพจที่เปิดประเด็นก่อนอันดับแรกอย่างอีซอขยี้ข่าวนะคะ บอกว่าโทรไปจองอาหารหมาไว้แล้ว รอบนี้ขอสูตรไม่เค็มกลัวเป็นโรคไต ช่วงนี้กินน้ำมะนาวอุ่นๆ วอร์มเสียงรอไว้ตอนโก่งคอเวลาหอนเสียงจะได้ก้องกังวานขณะที่คุณหนุ่มกรรชัยเองนะคะ ก็ยังเข้ามาคอมเมนต์เพจอีซอค่ะบอกว่าอ้าวเฮ้ยอะไรยังไงบอกพี่คนแรกนะซอเดี๋ยวสูตรอาหารเปียกขาดตลาด แต่งานนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าอะไรยังไงนะคะ เพราะด้านแม่ยุ้ยค่ะ ซึ่งเป็นคุณแม่ของสาวนิชานะคะ ไม่แค่กด unfollow โตโน่ค่ะ ล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าถึงกับเคลียร์รูปโตโน่ออกจาก IG เกลี้ยงไม่เหลือซากเลยละจ้า อันนี้เนี่ยก็อาจจะส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่า ด้านสาวนิชานะคะ ก็ได้เคลื่อนไหวอีกครั้งผ่าน IG ค่ะ เจ้าตัวเนี่ยก็ลงภาพไลฟ์สไตล์ของตัวเองในช่วงที่ผ่านมา แต่ก็ไม่ได้เขียนแคปชั่นใดๆในรูปนี้นะคะ งานนี้ค่ะทำเอาหลายคนที่เห็นโพสต์ดังกล่าวนะคะได้เข้ามาคอมเมนต์อย่างดุเดือดกว่าพันข้อความเลยทีเดียวค่ะ ก็มีทั้งให้กำลังใจแล้วก็เขียนเตือนสตินิชาว่าอย่ากลับไปคบกับนักร้องหนุ่มคนนั้นอีกค่ะอาทิน่ารักมากๆเลยน้องอย่ากอดเลย อย่าให้โอกาสเพราะคิดว่าเขาเป็นคนดีนะคะ เรื่องแบบนี้พี่เคยแล้ว เหมือนยื่นปืนกระบอกเดิมให้มันยิงเราซ้ำแท้ๆรอบแรกให้อภัยทำอีก รอบสองเลยต้องไปมาร้องไห้คร่ำครวญใช้วิธีแบบเดิมก็ไม่ให้อภัยและแต่เราเสียเวลาชีวิตต่อไปอีกตั้งหลายปี บทสุดท้ายจบแบบเดิม ตอนนี้เจอคนใหม่ที่น่ารักดีกว่าเดิมหลายเท่ามาก นิชาทำได้แน่นอนใครที่บุญไม่ถึงเรามันจะมีเรื่องให้แยกกันไปค่ะทำยังไงก็ไม่ได้อยู่ด้วยกัน เพราะไม่ใช่คู่ของเรา หากผ่านเวลานี้ไปได้โลกจะสดใสมากๆ และคนที่เป็นคู่ของเราจะมาแน่นอนงานนี้นะคะก็ไม่รู้ว่าอะไรไงสรุปแล้วใครต้องหอน อาจจะไม่ใช่คู่ของนิชาโตโน่หรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นคู่พิตตี้หรือเปล่างานนี้เราติดตามค่ะ